โอ้พี่น้องเฮามาเห็นอันสาวบุญมามีห้างลูกซอง ที่เคยไปช่วยเราอยู่แต่ก่อนน่ะเนาะสบายดีเอ้ย เจ้าไปจังใดมาจังใดคือมาอยู่นี่อันนี้
เอาอยู่นี่แหละ บ่ได้มาเฮือนมาบ้านอยู่แถวนี้
โอ เดี๋
หาเช้ากินค่ำ
ยวขออนุญาตหนีบไมค์หน่อยเด้อ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยแต่พอเฮาจังผ่านไปตูบน้อยเจ้าตะกี้บ่เห็น
บ่เห็นข้อยก็มาอยู่พี่เด้
เจ้ามาอยู่นำไผอยู่พี่น่ะ
อยู่เฮือนพี่น้องแล้วก็บ่ขายหวายพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ เลี้ยงลูกน้อยนี่
มาขายหวาย
โดย
ใช่ลูกเจ้าผู้หนึงน่ะจ้ะ
ลูกผู้หนึงเมื่ออยู่นำป้าแล้วอยู่บ้าน
อยู่นำป้าอยู่อันน่ะพะลานพุดงเห็นพุ
ดงเห็นพลาน โดย
โดยพี่น้องเอ้ย สร้างว่าบ่เตียงมาน่ะ ตลาดดงเนาะแล้วมาเห็นอันน่ะเรา พี่น้องเอ้ยมาขายหวายว่าซั่นมาเจ้าหวายให้เจ้าขายมัดเท่าใดเอ้ยอันนี้
มัดหนึ่ง20,000
20,000
โดย
เบิดนี่นะ
หมดบ่แม่นดอกหมดนี่ 20,000เนาะ
โอ้ มัดหนึ่ง
มัดหนึ่ง20,000หมด
มัดหนึ่ง20,000พี่น้องเอ้ยเบิดนี่มีจังมัดเจ้ามัดมาให้เฮานี่
หมดนี่ หมดนี่ก็120,000
120,000 6 มัดบ่
บ่หลาย โดย
โอ้โด
ซื้อน้ำเขา
ย ไปซื้อรับน้ำเขามาขายต่อ
โดย
พอได้อยู่ได้กินจังซี่บ่
พอได้อยู่ได้กินนี่แหล้วบ่มีข้าวกินเด้
โอ้บ่มีข้าวกินเดี๋ยวนี้หั้นนะ
เงินก็บ่มี
เงินหั้นบ่มี
บ่มีเงินบ่มีข้าวกินเลย
เจ้ามาอยู่นำพี่นำน้องตอนนี้ฮะ
อยู่นำพี่นำน้องแล้วก็ไปขายหวายกินเอาเขา
พี่น้องน่ะอยู่บ้านใดเอ้ย
พี่น้องน่ะอยู่ทางปากซองพุ่น
แล้วเจ้าเป็นได้ใดมาได้คือได้มาขายอยู่ตลาดนี่
เอามาขายแล้วเขาก็ครอบครัวเขาข้อยก็ครอบครัวข้อยเด้
แล้วเจ้าอันมารถหยังนี่มานี่นะ
ข้อยนั่น
แม่น
ขี่รถใหญ่มานำเขาขอไปนำเขาเด้
อ๋อขอขี่รถมานำเขา
โดย
แล้วบัดแลงก็เมื่อนอนอยู่ปากช่องเพราะว่าบัดนี้นะ
บ่แลงก็เขาว่ามาแล้วเขาก็เมื่อนำเขารถสองแถวมาเอาดอก
รถสองแถวมา
โดย
อันนี้ลูกชายหล่าจ้ะบ่
ลูกชายแหละนี่มันแหละเห็นอยู่มันแหละ
สบายดีเด้อพวกล่ะ
สบายดีไหม
สบายดีแล้วนบมือด้วยฮะ
<laughs> นบมือไว้ นบมือก่อนเราเคยอยู่เด้ตะกี้เลย
โดยจำได้บ่บ่ได้บ่ ฮะ
สบายดี
<laughs> จำได้อยู่บ่
<laughs> จำได้ป่ะโดย
เจ้าเอาไปใส่เบิดแล้วอันนั้นผ้าห่มผ้านอนบ่เตียงเอาไปให้นะ
เขาเอาแล้ว
เขาเอาไผเอา
อันนั้นพี่น้องไปเช่าเฮือนเขาแล้วเขาบ่มีแล้วเขาเอาเลย
โอ
เขาบ่ให้เด้
้ คนที่
คนที่เลิกกันแหละ
อ๋อ
ยายน่ะไปไล่หนีบ่ให้อยู่นั้น เลยไป
ยายคนให้เจ้าอาศัยอยู่กี้น่ะไล่เจ้าหนี
โดยไล่หนีบ่ให้อยู่แล้วไปอยู่นำพี่น้องแล้วเขาอยู่นำพี่น้องแล้วพัดพี่น้องก็หายแล้วบ่ให้เอาเลยที่นอนน่ะให้ไล่ไปอีกอันนั้นก็ได้
ช่างเว้าแท้ แล้วเจ้าเอาที่อยู่ที่นอนมาใช้สมาอยู่มานอนบัดนี้น่ะ
ชนะเครือหนึ่งบ่หลายดอกอันพี่น้องเอาให้นอนกับผ้าห่มผืนหนึ่ง บ่มีหลาย นอนไป
บ้านน่ะอยู่ปากช่องพู้
บ้านอยู่ปากซอง
โดยแล้วมาขายเครื่องอยู่ตลาดดงนี่ไปรับหวายมาบ่
เนาะ โดย ไปรับไว้มาขาย
ไปเอามาแต่ไสนี่เอื้อย
เอาในสวนเขา
อยู่ในสวน อ๋อเจ้าไปซื้อมาแนวใดสมมุติ
ซื้อนำเขาอันนี้หมดนี่50ข่อยซื้อนะ
อื
ข่อยเลยมามัดใหม่อีก
ม แล้วมามัดมาแปลงเอาใหม่
โดย
เออก็พอได้ขายอยู่บ่
พอได้ขายอยู่ มื้อนี้นะบ่ได้ขายเมื่อวานนี่หมดมื้อนี้บ่ได้หมด
อ๋อ มื้อนี้บ่ได้ขาย
ยัง <laughs> บ่
บ่ได้ขายจักมัดเลยบ่มื้อนี้อ้าว
ยังคือเก่า
<laughs> สิเอาเงินไสซื้อข้าวซื้อน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินบัดนี้เนาะ
<laughs> บ่มีแหละ บ่มี
เอ
เขาก็ให้มื้อนึงนี่หน่อยนึง
อ โดยแต่ว่าหม้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำน่ะมีอยู่บ่อยู่พู้นกะ
มีอยู่หากบ่มีเท่าข้าวกินนี่แหละ
บ่มีทั่วข้าวกิน
หวดมวยก็มีอยู่
อื มพี่น้องน่ะพี่น้องทางใดอะน่ะ
เขา พี่น้องทั้งอันนั้นทั้งพ่อนี่แหละ
ทางพ่อ
โดย
อ๋อ
อยู่นำเขา
โดยจักเดือนแล้วเจ้าลงมาอยู่ขออยู่นำพี่น้องอยู่พี่
ข่อยลงมา 5 เดือนแล้วเด้
5 เดือนแล้ว
โดย
ป๊าโธ่ แต่ลูกผู้ใหญ่ผู้หญิงหั้นน่ะ
เรา เมื่อบ้านเมื่ออยู่
เมือบ้าน
นำป้าอยู่
เมืออยู่นำป้าพู้อ๋อเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่พู้นเลยบ่
พะลานอยู่นำพะลาน โดย
โอ้ มันบ่ไหวบ่เอื้อย
บ่มัน
มาเลี้ยงอยู่นำกันก็บ่ไหวบ่
เราบ่ไปนำอยากไปนำแม่อยู่หั้นว่ายากข่อยอยู่นำป้าซะแล้วว่า ให้จะไปข่อยสิอยู่ท่านำป้านี้
อื ม โดยก็ยังอันมีลูกมีผัวแล้วบ่ตอนนี้ก็
บ่
ยังบ่มีคือเก่า
ได้เอาไผดอก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือบ่หาลูกหาผัวซะมัน
บ่
จั่ง บ่ทุกข์บ่ยากเนาะ
อยากอยู่นำอยู่สองคนกับลูกพอแล้ว
อืม
ยังบ่ทันอยากได้ดอก
โดย เข็ดแล้วบ่หลาบบ่หรือว่าแนวใด
ลาบเลยบ่เอา
<laughs> หลาบเคยที่ผ่านมาน่ะติ
<laughs> ลาบที่ผ่านมานะ
อ๋อมันบ่ดีบ่เอื้อยหรือว่าจั่งใด
บ่ดีแหละ
อื
มันเฮ็ดไปมาลำมาลอยเด้
มเพิ่นเฮ็ดแนวใดผัวเก่าเจ้าน่ะแต่กี้น่ะ
เอ้า เพราะคนบ่ดีได้เขากินยากินยมบางทีเขาก็ไล่พันไล่เตะเฮาเด้ซะ
กินยาบ้านะ
ยาบ้าบ่เอาคนนี้ซุมื้อนี้เขากินยาบ้าเด้
โอ้ อืม
ยาบ้าคันมียาบ้าแล้วอยู่ได้หั้นนะ
คันมียาบ้าแล้วอยู่ได้
บ่ อยู่ได้คันบ่มียาบ้า
ถ้าบ่มียาแล้วแม่น
อยากฆ่าเฮา
อยากตีอยากฆ่าเลย
อยากฆ่าอยากพันอยากเตะนี่นะแล้วบ่เอาข้อยน่ะยาเขาอยู่กับลูกข้อยแล้วก็ยา
โอ้ โดย สิทุกข์สิยากก็อยู่กับลูกนี่ก็สบายใจกว่าเนาะ
อยู่กับลูกสบาย
อา โดยพี่น้องเอ้ย อืม แต่เจ้าก็ยังหาเร่ร่อนกินไปจั่งซี้แหล้วเว้าง่ายๆซะตอนนี้ก็เนาะ
หาแบบนี้แหละ
เออยังบ่มีเป็นหลักเป็นแหล่ง
ยัง บ่มี
อืมอยู่แถวบ้านน่ะก็มันบ่มีตลาดบ่แถวปากช่องน่ะคือขึ้นมาขายอยู่พี้
มีก็มันยากขายมันมีหมู่หลายหลายคนขายนะมันบ่ได้ขายเด้
อ๋อ คนแม่ค้าชาวขายคือกันนี่มันหลาย
ตลาดน้อยก็อยู่ในพู้นบ่ได้คือแบบนี้ใด
อืม โดย บ่เตียงก็บ่ได้อันน่ะสร้างเข้าเบิ่งตลาดปากช่องเนาะ
โดย
ตลาดใหญ่อยู่บ่
ตลาดน้อย
อ๋อ
ตลาดเขาขายอาหารกินอาหารหยังเด้
โดยแล้วค่ำบ่เจ้าสิเมือบัดนี้เจ้า
จีน
เมือบ้านน่ะเมือ
ค่ำพู้นแหล้วเมือ
เออเพิ่นปิดจักโมงตลาดนี่น่ะเอื้อย
ประมาณ5 โมงปลาย6 โมง
5 โมงปลายเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะตอนนี้ก็เวลาอันน่ะ4 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้น่ะยังบ่ได้ขายจักมัดมื้อนี้น่ะ
ยังคือเก่า
อื
ยังบ่ได้ขายยังคือเก่า
ม โดย
<laughs>
บ่ได้ขายก็จำเป็นต้องได้เอารถขึ้นรถโดยสารเมือ
โดย
ป๊า
นั่นแหละให้เจ้าซื้อซอย
ข้าวน้ำก็ซื้อกินไปวันๆบ่
ซื้อกินไปวันๆ
อืม โดยข้าวสิมาแลงมาง่ายนี่ก็มีอยู่บ่
มีบ่หลายดำละโล2โล
ลำ2โลนี่
โดย
อ๋อโลหนึ่งนี่กินอิ่มบ่กับลูกเจ้ามื้อหนึ่ง
อิ่ม <laughs> อิ่มอยู่ดอกติบหน่อย
เอ อ อยู่นำกันน่ะจักคน
ข้อยก็อยู่ครอบครัวข้อยสองคนเราก็อยู่เรือนเรา
อ้าวบัดเจ้านอนอยู่ไสซะ
แบบนั้นนะ นอนในแบบว่าเรือนน้อยเด้
โอ
เรือนไผ่น้อย้ๆเด้
นอนอยู่เรือนไผ
เรือนไผ่เขาให้นอนเรือนไผ่ต่างหากเด้
โอ
เขาก็นอนเรือนใหญ่พู้นแห้ละ ทุกข้อยนอนเรือนไผ่
โอ
แบบนั้นนะ
้
อยู่ของอยู่นำหมู่เนาะ
โดย อยู่นำเพิ่นนอนอยู่เรือนไผหั้นแหละเนาะ
อยู่นำเขาก็นอนเลย
เออ
เขาให้นอนใช่ก็นอนหั้นแหละ
เออๆๆๆบัดอันนั้นน้ำในพื้นไผก็ได้ใช้นำเพิ่นอยู่บ่
ใส่เด้อ
อื
ใส่นำเขาอยู่
ม โดย มื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเลาอันน่ะสั่ง6มัด 6มัดก็120,000เนาะเลามาขายมัดละ 20,000 กีบระวังเหยียบหนามเด้อลูกหล่ะ
<laughs> ลูกหลานแม่พี่เด้อ
เหยียบหนามเด้อหนามมันมีหนาม
เออมีน้ำเด้อนี่เด้อ
อืมกินบ่ขนมฮะ
กินบ่นม
เอาบ่นมเอาบ่
กินบ่กินบ่
เอาบ่
กินบ่
อื
<laughs> อยากได้เนาะ
มเออๆเดี๋ยว
กินบ่นมกินบ่
เอาบ่ เอาบ่อย่าเหยียบอย่าเหยียบหนามหนามมันมีหนามเด้หั้นน่ะ
อย่าเหยียบเด้อ บ่เหยียบเด้ <laughs>
เออ
บ่เหยียบแล้ว <laughs> แน่ไปไสน่ะพี่นางพี่
พี่น้องเอ้ย
ตึ้มนี่
เดี๋ยวดื้อเด้อเดี๋ยวบ่าวสิเอาขนมมาให้กินเด้อ
นี่ฮึ เออ อย่าดื้อเด้อเราเอาให้เราเคยเอาให้เอาซะ
เอ อ โดยพี่น้องเอ้ย มาเจอเลาอยู่ในตลาดเดี๋ยวบ่เตียงก็สิเอาขนมให้เลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เราอย่าดื้อเด้อเราเอาให้เราเด้อเด้อ
อืม เอาเอื้อยเอาขนมนี่เอา
โดย
เออเอาบักหล่ะนบมือก่อนทุญาก่อน
ใจ <laughs> ถูหญ้าไว้ถูหญ้า
ทุญาไว้นบมือนบมือจั่งซี้
ถูหญ้า ถูหญ้าก่อน
โอเค
<laughs>
เยี่ยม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 สุดยอดสุดยอด <laughs> พี่น้องเอ้ยนั่งลงบัดนี้นั่งลง
นั่งลงมานี่นั่งลงละเออ
นั่งลงกินบัดนี้แกะกิน
นั่งแกกินบ่ได้เออ
แกะให้เพิ่นกินแหน่
อยากกินบ่
พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
อ๋อได้หยังกินเอื้อยมื้อนี้
ชื่ออันนั้นดักแด้ให้เขากิน
โอ้ยดักแด้
ด้วงฮะเด้
มันสิแล้วข้าวบ่ซะ
แล้วก็ปิ้งไก่
อ๋อ
นี่ลูกไร
โดย หรือว่ากินแต่ดักแด้มันก็บ่แล้วข้าวแหล้วแต่พอเบิ่งลูกคือหิวๆจั่งใดบ่รู้
กินดักแด้ซื่อๆนี่เด้อนี่
กินดักแด้ซื่อๆหั้นเนาะ
แล้วก็ชื่อปิ้งไก่ป้อนมัน
อื ยังบ่ได้เอาเงินจักกีบมื้อนี้ฮะ
<laughs> ใช่เลย บ่แล้วเฮาก็มา
โอ
มาก็มาสวยแหละเนาะ
้ จักโมงจะมาหั่น
ข่อยมา10โมง11โมงพู้น
โอ
เขาก็ขายหมด้แล้วบางทีเนาะ
โดย
มาบ่ได้ขายเฮาก็ได้
จ้างรถโดยสารมาน่ะจ้างบ่หรือว่าขออาศัยเพิ่นมาซื่อๆ
จ้างก็บ่แพงเฮาเคยเด้ 10,000 มาฮอดพี่นะ
10,000
โดย
ไปกลับพี่น้องเอ้ย เออ โดยฮอดบ่ตลาดปากช่องพู้นน่ะบ้านเจ้าอยู่นี่
ฮอดตลาดปากซอง
ฮอด บ่ฮอดบ่
ฮอดแล้วตลาดปากซอง
ปออยู่ในตลาดได้บ่
อยู่ในตลาด
ปอ โดยพี่น้องเอ้ย อยู่ในตลาดพุ่นว่าซั่นจักโมงรถโดยสารสิมารับเอาเจ้านี่
บางทีเรามาแต่สวรรค์เราก็มาแวะเอา
อืม
เรายังบ่ได้มาเด้
จะมาคุมื้อบ่ละแวคุมื้อบ่
มากูมื้อบางทีข้อยก็มาบางทีข้อยก็คันได้หวายข้อยก็มาขายหวายนี้
อ
บ่ได้หวายข้อยก็หาหวายซะก่อน <laughs> นี่หั้นนะ
ื ม โดยพี่น้องเอ้ย แต่ต้อง อันนี้น่ะคือซื้อในสวนน่ะเจ้าไปตัดเองบ่หรือเพิ่นตัดให้
เขาแล้วปาดให้เด้เขาหากับปาดมานี่นะ
อื ม
เขาหากับเอามาใหม่ๆเด้มาเมื่อเช้านี่
โดย มื้อเช้านี่เลยนี่ฮะ
โดย
หวายมื้อเช้านี่เลยพี่น้องเอ้ย
อยู่สวนเขาละลาย
เพิ่นปลูกเป็นสวนไว้เบิด
เป็นสวนเลยอ้อม
อ๋อ
สวนบักใหญ่
โดยพี่น้องเอ้ย ปลูกขายโดยเฉพาะด้วยนะเพิ่นก็เนาะ
ปลูกขายแล้วโดยเฉพาะนี่เลย
อืม
เราก็ไผอยากซื้อเราก็เอาให้
โอ้ โดย อันนี้เจ้าก็เอามา มามัดมาแบ่งขายบัดนี้
มาแบ่งแล้วบัดนี้
บ่ได้แม่นอันน่ะมัดน้อยไปซี้บ่ตะกี้น่ะ
ตะกี้ก็มัดชื่อรวมหมดนี่เลย หมดนี่50นี่ แล้วมาแบ่งขาย
โดย
<laughs>
แต่มัดหนึ่งนี่20,000น่ะ
โดยนี่แหละ
อ๋อ
มัดละ20,000
โดยเบิดนี่น่ะ120,000เราว่ะ
โดย
จักมัดบุ
จังมัดบ่
เกะมึงดูหะเอ้ย ฮะ
2 6 7 8 9
บ่โอ้สบายดีมาแต่ไสแม่ มาแต่แก้งกอก มาแต่เวียกบ่ โอ้
60
โดย
60
<laughs> โดยสบายดี <laughs> โดย <laughs> มาแต่เวียกบ่โอ
เฮ็ด้งานพลังงานเขา
โดย <laughs> FC พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาทักทายเนาะ จักมัดเอ้ย
6 มัดเลย
หกมัดบ่
โดย
หกมัดก็120,000สมมุติว่าเคยมีคนซื้อเหมาเจ้านี่สมมุติว่าเหมานี่ เพิ่นก็ต่อเจ้าจะบ่เหมาทั้งเบิดแบบซี้
ต่อข้อยก็บ่หลุดดอกข้อยซื้อแพงนะ ข่อยบ่รุดแล้วข่อยก็เลย
โดย
ซื้อก็แพงเด้
คนอื่นเขาก็ขายแบบนี้บ่
คนอื่นก็ขายคือกันเขาก็ได้เขาก็หาเงินคือกันกับเฮานั่น
แล้วมันบ่แข่งกันบ่บัดนี้ฮะผู้นี้ของข่อยผู้นี้ของเจ้า
บ่แข่งใด
เจ้านั่งอยู่หม่องเดียวเลยบ่
นั่งบ่องหนึงแล้วบ่อนค่อยๆนั่งอะไร
เออ อันหลายๆนั่นกองเข่งในของไผซะนะ
ของเขาเด้น่ะ
ของเขาบ่นะ
โดย
โอ้โดยแล้วของเจ้าเนี่ยมีเท่านี้เอามามื้อนี้
มีซ้ำนี่นะ
มีเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ได้เท่านี้เลยแล้วก็ขายเท่านี้เลย
ขายเท่านี้เลย
ปกติน่ะเบิดอยู่
ปกติน่ะหมดอันนี้บ่หมดมื้อนี้นะ
เอามาแต่เท่านี้บ่มื้อนี้น่ะ
เอามาเท่านี้
คือบ่เอามาหลายๆนี่
บ่ได้มาหลาย
<laughs>
<laughs>
เอามาหลายก็บ่ได้ขายบ่
บ่ได้ขายเด้
โดยเพราะว่าของเขาก็ พี่น้องเอ้ยอยู่ในหั้นก็กองอีเข่งอยู่หั้นน่ะเนาะอันนั้นก็หวายคือกัน แต่ของเพิ่นน่ะซ่อมบ่อยากคักปานใดเนาะ ของเพิ่นก็ขายคือกันบ่มัด 20,000 คือกันบ่
20,000
บัดของเราบัดซ่อมให้คักอีหลี
ของข้อยน่ะงาม
งามเนาะ
เขาเฮ็ดให้งาม
บ่มีอันนั้นเลยเนาะบ่มี บ่มีอันหนามมันเลยพี่น้อง
บ่มีน้ำเลย บอกสบายเนาะ
โดย บัดนี้ขายเบิดนี่ก็เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
เมื่อแล้ว
อ๋อโดย
<laughs>
ถ้ารถโดยสารอยู่นี่
ถ้าอยู่นี่เด้
โดยจักโมงเพิ่นสิมาจักหน่อยนี่แหละบ่
บางทีก็6 โมงพู้นฮอด เขามาแต่สวรรค์เด้
อ๋อ โดยเจ้าก็พาลูกนั่งท่าอยู่นี้
โดย เอาเฮ้ย
เอากินบักล่ะ เดี๋ยวเก็บถิ่มขยะนะเด้ออันนี้นะ
นี่ โดย ยันเขาเว้า
เก็บถิ่มถังขยะทางหลังฮะอย่าถิ่มไปทั่วทีปเด้เพิ่นให้เด้
<laughs> ยันเขาให้
เก็บไปถิ่มฮะ เก็บไปถิ่มถังหั่น นั่นแหละถังขยะก็มี
นั่งลง
นะซั่นเดี๋ยวเราสิเหมาซอยเจ้าดอกเบิดนี่120,000บ่
โดย
พี่น้องเอ้ยพอได้เงิน ไปซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกให้เต้าเนาะ นั่งลงบักล่ะอย่าดื้อเหยียบน้ำมันได้นั่งลงไหม
นี่นั่งลงล่ะแม่นั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงช่วยเราบ่ให้ขนมได้ นั่งลง
แต่ว่าบ่เอาขนมให้กินนั่นนี่คันดื้อน่ะเด้อ บ่ได้กินขนมได้อย่าดื้อ
อย่าดื้อเด้อ นั่งเด้อ มาแม่
ไปนอนอยู่ใต้ตารางว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อยู่ไสเกาะ
อยู่ปากซอง
บ่อันน่ะหม้องเจ้านอนน่ะอยู่เฮือนไผบ่
เฮือนไผ
กิตไผเพิ่น
ตะไผแบบ เฮือนน้อยนี่เด้
โดยมันบ่มีก็นอนไปเนาะ
นอนไปแล้ว
อันอยู่มาขายตลาดดงนี่น่ะมาคุมื้อบ่หรือว่า
บามื้อ
บามื้อ
บามื้อสองมื้อมาเทื่อนึง
เฮามาแต่เก่าคือบ่เห็นเจ้าหรือว่า
บ่เห็นแล้วข้อยบ่ได้มาเด้
โอ้ อาๆๆๆๆอ้าวโอเคซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าสิเหมา บายช่วยเลานี่มัดละ20,000 6มัด นี่ก็120,000 120,000ก็ประมาณ300บาทพี่น้องเอ้ย เป็นเงิน ไทยเนาะเงินลาวก็120,000พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณ4 โมงครึ่งแล้วแหละเกือบสิ5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ มาเจอเอื้อยเพิ่นเพิ่นอุ้มหวายมาให้ ซื้อซอยว่าซั่นเนาะ มาเบิดมื้อเบิดวันบ่ได้ขายเลย หวายนี่แหละห่อมา นั่งรถโดยสารมา รถโดยสารก็ในหมู่บ้านในปากซองหั้นบ่
โดย
แล้วเพิ่นลงไปสวรรค์
ไปสวรรค์บัด
โอ้ โดยแล้วกลับขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็ มารับเอาเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> ขอบใจหลายๆ <laughs> FC พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
อืม
เอาซะเดี๋ยวเราสิซื้อซอยเจ้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ข้าวโลเท่าใดทางบ้านน่ะ
โล10,000เลยได้
โล10,000
เราบ่ลดสัก9,000ก็บ่ได้
เดี๋ยวเราสิให้เจ้า150,000
โดยโดย
เด้อ เหลือจากเพราะว่าของเราหวายมัน120,000พี่น้องเอ้ย เหลือหั้นก็แม่นเจ้าอันน่ะ ไปซื้อข้าว
โดย
กินเด้อ
โดย
ซื้อข้าวซื้อลูกซื้อเต้ากินนั่นแหละเอ้า
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย เอาเก็บใส่ถุงไว้โลดยัดใส่ถุงไว้เดี๋ยวมันเหี่ย
จะถึงว่า <laughs> จะถึงไว้
เนาะ ค่ารถน่ะ10,000บ่เมื่อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงไปเบิ่งข้าวในรถก่อนนะเผื่อมันมีข้าวกระสอบน้อยเนาะ ข้าว5 โลนี่กินได้ประมาณจักมื้อเจ้ากิน
เฮิงเติบได้สองคนเด้ เฮิงเติบไป
โดย เดี๋ยวบ่าวเตียงไปเอาข้าวมาให้เลาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละบ่าวเตียงซื้อข้าวกระสอบน้อย ติดรถไว้เนาะสอบ5 โลหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นเงินของทางอันน่ะทางเอื้อยเย็นเพิ่นฝากมาให้เนาะ อ่ะเอื้อยเอา
โดย
โดยเอาไว้มื้อกินเด้อเจ้าบ่ต้องซื้อเด้อ
โดยข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวได้นี่เด้ข้าวเหนียวของไทยอย่างดีนี่
โดย
ข้าวเหนียว ของอันน่ะ
อืม
บคแปลว่าหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็โรงงานเพิ่นก็โรงสีข้าวอยู่
อืม
ฝั่งไทยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งหาเอื้อยไปปิ้นมาฝั่งนี้อยู่
โดย
นี่ จำนวน5 โลเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ5 กิโลกรัมพี่น้องเอ้ย ข้าวอย่างดีเลยเนาะ ข้าวเหนียวบ่เตียงเคยซื้อไว้ ให้พี่น้องหั้นแหละผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะ
<chuckles>
กะกระสอบหนึ่งก็แพงอยู่ตอนนี้ก็68,000บ่เตียงซื้อเกือบ70,000เนาะ เกือบ70,000กีบข้าวสารนี่มันขึ้นราคาพี่น้องแต่ก่อนน่ะ50ปลาย
เงินขึ้นเนาะ
ข้าวนี่ก็เกือบ200บาทเนาะกระสอบน้อยๆนี่ก็พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ เจ้าเมือเอาไว้สู่ลูกสู่เต้ากินแหละเด้อ
โดยโดยโดย
เอาอัน นี้ก็เดี๋ยวสิเอาอัน หวายไปไว้รถก่อนพี่น้องเอ้ยหนักเติบมื้อนี้นี่เนาะ
เอานี่ขึ้นมา
ฮะ
เอากระเป๋าอ่ะ
กระเป๋านี่เอาคืนบ่
<laughs>
เอ้าพี่น้องเอ้ยว่าให้เลยบ่แม่นบ่ซะ
กระเป๋า กระเป๋านี่เอา
เอาปะไว้ก่อนปะไว้ก่อนอัน
กระเป๋าจะเอาคืน
กระเป๋านี่เอาจากได้นี่กระเป๋าขาดๆนี่
อยากเอาใส่หน้านี่เด้
เอาไปหยังอันนี้
ไปหากินนี่แหละ
เอาไปห่ออีกบ่
ไปหาหน่อไม้ <laughs> โดย
โอ้ไว้ไปหาหน่อไม้ เอาสแกะเอารถเอาไว้ให้ข้อยก็ได้
โดย
บ่เอาดอกกระเป๋าเจ้าน่ะ <laughs> ไปพอดีโจมไปเคใช้รถข้อยได้ก็ได้เอาไปไว้ท้ายรถฮะ
<chuckles> มา ถ้าคอยอยู่นี่แหละ
ถ้าอยู่นี่เด้อบักหล่าเด้อ
<laughs>
เดี๋ยว
คอยถึงบ่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
เอาขึ้นเลย
โดย
โอเค นั่นแหละป้าไว้หั่นแหละ เอากระเป๋าเจ้าคืนบัด <laughs>
<laughs>
กระเป๋ากะ
อืม
ขาดๆก็ยังอยากได้
เอาแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็ได้ใส่ขนมเนาะ <laughs>
โอ้กระเป๋าอันนี้มันเป็นย่ามได้พี่น้องเอ้ย
โดย
มันเป็นอันน่ะมันเป็นถุงกระเทียวแล้วพายกระเป๋าอันนี้บ่ใส่หั่นใส่นี่ปะ
ใส่หน่อไม้น้ำมันเห็ดฮ้อนเด้
โทษโพพี่น้องนี่เนาะ อย่าเฮ็ดบักล่ะนั่งลงดีๆเลยจะดื้ออะไรเฮ้ย
บ่ได้ ดื้อไรโกย
ดื้อบ่ให้ซื้อขนมให้กินได้มื้อหน้านี่เด้อ
เขาบ่ซื้อขนมเด้อมามื้อหน้าเด้อ ย่างลง
เอาเอ้ยเอาใส่ขนม
โดย
ใส่ข้าวเมื่อสู่ลูกเจ้ากินเด้อ
ใส่ข้าว โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปซั่นข้อยขอตัวกลับป้าก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
ข้อยก็สิเมื่อบ้านก่อนค่ำแหละพอดี
จาก กันไปก่อน
ถ้ารถโดยสารเพิ่นมาเอานี่เนาะ
โดย โดยโดย
โอ้ โดยมาเอาไม้มาให้ข้อยแน่
อืม
โชคดีเด้อสาวบุญมาเด้อสู้ๆเด้อ
โดยขอบใจ ร่ำรวยเจ้าก็รวยเจ้าก็รวย
โดยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิมาอยู่บ่นี่
มื้ออื่นบ่ได้มาบ่ฮื้อ
มื้อฮื้อบามื้อบื้นนี่มันไปเอาไว้เนาะ
โดย เอาเครื่องขายแล้ว
โดยเอาโอเคจะสู้ๆเด้อ
โดยโดยขอบใจ
โดยพี่น้องเอ้ย พอดีมาเห็นแล้วอยู่ในอันน่ะ ตลาดดงนี่แหละเพิ่นก็เอาหวายมาขายว่าซั่น ก็จำนวนอันน่ะ หกมัดมัดหนึ่งก็20,000 กีบหกมัดก็120,000หรือว่าเป็นเงินไทยก็ ประมาณ300 บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะแล้วแต่ว่าเงินขึ้นเงินลง บ่เตียงก็เหมาช่วยเลาแล้วก็เอาข้าวกระสอบน้อย ให้เลา กระสอบหนึ่งพอได้เลาไปมาสู่ลูกสู่เต้าเลากินเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ช่วยๆกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงก็เห็นเพิ่นมาอยู่ในตลาดเพราะว่าบ่เตียงก็เคยไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่บ้านสมพัฒน์วิไลเนาะอยู่เมืองอุทุมพรพู้นแหละตอนนี้เพิ่นก็ลงมาอยู่เมือง ไชภูทองบ่เตียงถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นอยู่แท้ๆก็อยู่เมืองสองคอนเพิ่นนั่งรถโดยสารคนรู้จักกันมาลงนี่ เพิ่นก็ลงสวรรค์พู้นบัดขากลับเพิ่นก็มารับเอาเมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลาก็เป็นแม่ร้างลูกสอง ลูกสาวเพิ่นเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็เมืออยู่นำป้าอยู่บ้าน บ้านเพิ่นแท้ๆน่ะอยู่ เมืองพะลานไชพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแต่ก่อนหั้นเคยมีผัวแล้วก็มีลูกนำกันสองคนบัดนี้ผัวติดยาคือเลาเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเลาก็ตบตีเมียว่าซั้นเลาก็เลยบ่ไหวแล้วก็เลยหนีลงมาอยู่พี้เนาะพี่น้องเนาะมาพาลูกพาเต้าฮุบหอบลงมาอยู่พี้แล้วก็ หาเครื่องขายเนาะก็ขออาศัยขี้ตะพอกขี้ตะไคเพิ่นอยู่พี่น้องก็อยู่ไปนะเว้าแล้วก็ได้ บ่เตียงไปเห็นเลาแต่กี้ก็อยู่กระท่อมน้อยริมทางบ่เตียงก็ซื้อที่นอนหมอนมุ้งไปให้เลาแล้วก็ อยู่หม้องหั้นเพิ่นก็ไล่อีกเนาะก็ย้ายไปอยู่หม้องอื่นแล้วก็ไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหลักบ่มีแหล่งหั้นนะเว้าง่ายๆก็เป็นตาสงสารเลาอยู่เนาะ บ่เตียงถามว่าอยากได้ผัวอีกอยู่บ่บ่เอาแล้วว่าซั้นหลาบแล้วว่าซั้นพี่น้องเอ้ย เลาก็แบบว่าคงสิเข็ดอะนะเจอศึกหนักพี่น้องเอ้ย <laughs> ผัวตบผัวตีเนาะไล่ฆ่าไล่ฟัน มันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถ้าติดหืดติดยามันก็บ่ดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตาสงสารเลาอยู่แม่ร้างลูกสอง สาวบุญมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้องเนาะ